จิบเหลืองนี่ คิงคอบรา ปีที่แล้วใช้ชื่อป๊อปประกันภัย แชมป์เก่า จ่ายมาให้เจ้าบอลเจ้าบอลเขาไว้ บอลมาให้แจ็คกี้ แจ็คกี้ยิง เหรียญทอง 3x3 กีฬาแห่งชาตินะครับแจ็คกี้ นักบาสนิสัยดีครับ ผู้คุมรูปหล่อด้วย ชูดโดด rebound ไม่ได้ยัดขึ้นไปลงไป แจ็คกี้ก็ค่อยเคาะไว้ อดีตนักบาสอาชีพของการไฟฟ้านะครับ ทีมการไฟฟ้าคู่กับเจ้าพืช ตอนนี้มาทำงานอยู่พิษณุโลกก็เลยพาน้องๆซ้อมบาสอยู่ที่ศาลปู่ดำ พร้อมกับลูกหลานเด็กๆทีมเด็กบ้านๆอยู่ประจำศาลปู่ดำครับ พักอยู่แฟลตตำรวจ ทำให้วงการบาสเกตบอลของพิษณุโลกคึกคักครับมีสีสัน สามารถสู้กับจังหวัดต่างจังหวัดอื่นๆภาคเหนือตอนล่างนี่เราก็เป็นหนึ่งไม่ยอมใคร ภาคเหนือตอนบนเรายังเป็นรองอยู่แค่เชียงใหม่ ถ้าแถวภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนี่พิษณุโลกเราสู้เขาได้ ว่าไว้ ชูดโชว์ลงไปจะบอลครับ3 แต้มระยะไกลเลย ห่างเส้นระยะ3 แต้ม อดีตตัวนักเรียนไทยเคยนั่งเครื่องบินไปแข่งที่ฟิลิปปินส์มาแล้วนะครับ เจ้าบอล ตอนนี้มาช่วยแม่ค้าขายครับ เป็นพ่อค้าขายของส่งระหว่างประเทศ ระหว่างไทยกับพม่า ที่แม่สอดครับ อย่าข้ามไปเล่นการพนัน จีนเทาจะนะเว้ยหมดตัวนะเว้ย ลูกศิษย์ครูหลายคนเป็นเซลล์ ขายของอยู่ดีๆข้ามไปเล่นคาสิโน ฝั่งพม่าแถวแม่สอดหมดครับ เท่าไหร่ก็ไม่เหลือ มันตั้งโปรแกรมไม่หมดแล้วคอมอะเราไม่มีทางชนะมันหรอก มีเท่าไหร่ก็หมด โดยเฉพาะคนที่ติดผีการพนัน เสร็จมันหมดแล้วครับ ค่อยๆเคาะมา แครี่ไว้จ่ายมา ขอเขาแหวกชูด ขอไว้ หยอดไว้ ขึ้นอืดลง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ปักแรดบางละกำมันก็สู้ครับ มันมาด้วยใจ เสียค่าน้ำมันรถมาเสียค่าใช้จ่าย ชวนพี่ชวนน้องพี่ป้านะอามาแข่งบาส ถึงกองเชียร์จะไม่ตามมามันก็มากันได้ ไม่เหมือนกองเชียร์เด็กบ้านๆยกหมู่บ้านมาเลย เขี่ยไว้ วางยาวมาให้ หมายเลข11คิงคอบรา เจ้าเค้ก ขนมเค้ก น่ากินจัง ตัดไว้ หมายเลข3จ่ายมาบิลลี่ ปักแรกตัดไม่ได้ จ่ายมาให้หมายเลข0เจ้าโก้ โก้เคาะ คนเดียวที่เรียนอยู่มอนนอกนั้นพาน้องๆมา วางไว้3บิลลี่เข้มลงไป แคลรี่ลูกขึ้นมาครับ จากปากแรดบางละกำแหวกขึ้นไป30คุณครูคนเดียว ที่พาเด็กปากแรดมาแข่ง ชูดเจ้าโก้ไม่ลง ครูอ๋องครับ แจ็คกี้จ่ายมา ให้หมายเลข3เช็ดลงไป เสื้อมันยังเขียนว่าป๊อปประกันภัย แต่ปีนี้เปลี่ยนชื่อให้มันดุขึ้น เป็นคิงคอบรา ตัวมันก็เพิ่มขึ้น เอาตัวมือสุดยอดมารวมกันอยู่ ลากมาเจ้าบอล แหวกวางลงไป ค่อยๆเคาะมาปักแรกจ่ายมาให้ เจ้าโก้ โดนตี บิลลี่เข้มตีฟาว เดี๋ยวเจ้าโก้กูจะเจ็บด้วย มันอุตส่าห์พาน้องจากปักแรดมาแข่งบาส เดี๋ยวมันเจ็บแล้วมันจะกลับบ้านไม่ได้ เอาไว้จ่ายมาให้เจ้าโก้ โก้เคาะชุด ยังอยู่ครับ จ่ายมาให้แจ็คกี้ จ่ายมาให้เจ้าพิงเฮ้ยมันบินมากลางอากาศด้วยเลย มันลอยตัวได้ดีมากครับเจ้าพิงนี่ผอมๆจะจ่อยแค่นี้แหละ หุ่นมันก็คล้ายขี้ยา แต่มันเล่นได้แพรวพราวแข็งแกร่งเหลือเกิน เจ้าพิง มาเจอกับแจ็คกี้เข้าไปนี่มันพิ้วเลยครับเจ้าพิง หนุ่มจากโคราชมาเรียนอยู่พิษณุโลก จ่ายมาให้แจ็คกี้ให้เจ้าพิง ยังไม่ยิง ส่งย้อนหลังมาให้97ชุด ไม่ลง97ที่เจ้าต้น ส่งมาให้บิลลี่ บิลลี่จ่ายมาให้ ปัตตี้ปั๊ปปี้ ข้ามฟากไปเจ้าพิงโดนเคลียร์ไม่ได้หนุ่มปักแรดเฮ้ยมันไม่ยอม พิงมันไม่ยอมไม่ง่ายหรอกเสียบอลง่ายมันไม่ยอม จะไปยิงต่อหน้าต่อตามันก็ไม่ยอม มันเป็นนักบาสมืออาชีพ เอาไว้ ได้โก้ โก้เฮ้ย หัวหน้าทีมพาน้องมาแข่งไว้โก้เนี่ย มันมีดีกรีเขาหน่อยมันเรียนอยู่มน มันสามารถพาน้องมัธยมมาแข่งกับเขาได้ บิลลี่ คิงเขาบ้าชุดสามกระชอก ไปปักแรด ขวาให้ เคาะ ให้มาเรียนกันอยู่มัธยมนะครับ มีไอ้โก้เรียนมนอยู่คนเดียว อืด ใช้เท้าเตะ เจ้าต้นฟาว เล่นกับน้องมันยังกลัวขนาดนี้เชียวแล้วต้น หล่นลานต้องใช้เท้าเตะเชียวแล้ว จ่ายมาเจ้าพิงมันมาแล้วแวบ ไม่ลง เป็นครั้งแรกที่มันบินขึ้นไปแล้วไม่ลง บิลลี่หลอกบิลลี่ลากบิลลี่ให้แจ็คกี้ยิงสาม โชว์ ปล่อยแคลรี่ลูกขึ้นมาส่งให้30ยิง กระชอกต้นจ่ายให้แจ็คกี้จ่ายให้บิลลี่ บิลลี่จ่ายให้เจ้าพิง นั่นแหละ ต้องทิปมันมั่ง ตบกระบาลมันมั่งก็ได้ มันบินนัก ไม่งั้นมันโชว์พิวอยู่นี่แหละพิง